นี่นะ เกิดให้มือน่ะ
เกิดเฮา
ว้าว เธอเกิดปีนึงจักเทื่อนี่ ยังได้หลายปีให้เนี่ย
อยากได้
เบิ่งใช้เป่าวันเกิดนำยังเป่าวันเกิดนะ
อยากได้นะ
ปิเปิดเอาลูกเปิดเอาเปิดเอา บ่แม่นถุงละแสนแล้วไปจักเดี๋ยวนี้บ่
สู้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 
อันเก่าอันเดิม
ห่วงเหรอ
ห่วงยาง
ไปลอยน้ำใช่
แล้วนั่นใช่บิว
ไปลอยน้ำ
สบายดีจ้า สบายดีจ้าน้องบิว
ไปอยู่รถไปนอนค่ะ
คือหัวหยองแท้ไปตลาดมาก็ได้
ส่งหาเขาแล้วผัดพอเขาทาขึ้นก็ตอบ
เออถึงหมอมฮอดเออแต่มันสิลวกแข้งเจ้าให้มัน ไผ
นี่
ตอบแล้วมันมีนิดหรือมี
มัดผมใหม่นี่ลูก มื้อแน่ยังขาแข็งนะ อ้าว แม่อ้วนก็แก้บ่ได้บัดนี้บิว
เพราะมันอยากหาหมอ
เป็นคิวแล้วมันใหม่อะ
เป่า
คิวของใหม่
อันนี้ได้เอาเป่า
เอา
ไปเป่าเป่าอยู่นอกแล้วมันดีไกล
สีหยัง
สีเขียว
เป็นยังเดี๋ยว
สบาย
สีเขียว
สบายดีปะลุงกันลูก
สีปะลุง
โดยให้แม่อ้วนมัดผมก่อน
มัดผมใหม่ปะ มา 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 หันหลังมา
แม่อ้วนจุกให้ก่อนลูกหล่ะมันผม
ไว้เปียกเลยเหรอ ทา ทา ค่าใช้จ่ายตะกี้ผมคนละเลย ลืมเลย ลืม ลืมเลยว่าแต่ว่า
แต่ถ้า
ค่าซ่อมแปลงแล้ว แต่เข้าเลิกก็ว่า
จะไปหับมา
นะครับ นั่นไปจ้างกับบิวเช่าเนี่ย
เสียแล้วมาให้ผู้ที่เสียเงินบ่
เอาเฮานี่แหละเป็นคนบอก
อันนี้อ่ะ อันสูงเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ เฮ้ย เป็นไผตก อันนั้นมาไม่ได้บิวนี่วะ เป็นไผหน่อย มัดก้นได้ดุ
ไม่มัด
บ่มัด บ่ต้องสูบให้เด้อ เจ้าละ
บ่มัดก็ปล่อยให้มันยองบ่หัน
บ่ต้องสูบให้
เอาอย่างมัด มัดเจ็บ
คนเฮากับเบิ่งแน่นะ เอ้ย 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 อายป้าลุงดีกว่านี่
ปล่อยเลย ปล่อยให้มันยอง เจ็บบ่ มันเจ็บบ่มัน
ก็บ่มัดแน่นแหละดุ มัดน้อยๆ เด็กตัดมาเงิน
โกนหัวโล้นบ่
ตัดผมให้หลานด้วยนะ
โกนหัวโล้นพี่น้องบ่
เอาน้องกินนมก่อนนะ น้องกินนมก่อนนะ
ถอดปลั๊กพัดลมให้แม่ว่า เมื่อกี้แม่เครื่องเด่นกันห้องนี่มีแต่เครื่องเด่นน้องบิวตี้แล้วแม่พี่น้องเอ้ย มันหกอย่างเลย
รูปมันถ่ายงานเมื่อวาน
ไป
เขาบอกให้บีบ
ส่งให้เขาคนได้
เด้อ เด้อ ไม่เบิ่งก็ถอดตัวนั้นออกก่อนก็ได้ ตัวใหญ่นะ อืดบาดนี่ยุ่นขึ้นบาดนี่วิว มาพี่คำแพงแม่เขาดูเอาไปกดนมจ้ะล่ะ
อ๋อกดนมนี่
โอ้ อาจจะเจือมันเทียดูฮะมันจะนะ คนนี้
เจ้าสิไปลอยน้ำอยู่ใช่บัดนี้นะ
อยู่หนองบ่
ฮะ
อ่าง
อ่างใช่
อ่างเฮ้ยยะ
มันบ่ได้ดอก
ได้
มันน้อย
ได้
ฮะ
โอ้ย
อ่าฮะ โอ้งามแท้เสียงอันนี้ลำปืดๆดูนี่ สีดำปืดๆบ่
ปอชีผ้า
สีฟ้าบ่มีสีหยังแน่นี่นี่นะมึงดู บอกปลาดุกแน่มีสีหยังแน่
สีฟ้า สี ส้มสีชมพูสีเขียวสีเหลือง
เฮ้ยว่ามานี่ว่ามึงดูแม่นดีบ่ ตะสีชมพูน่ะงามเลยนะ
เดี๋ยวกว่า
มันมีปลาอย่างแน่นี่มึงดูปลาเนี่ยสีหยังอันนี้ให้อ้วนชกเบิ่งดูค่ะ วิว มันดมบ่เหี่ยวมีอ้วนนะ
หลบมาเบิ่ง
บร้อน
ให้มีอ้วนชกเบิ่งก่อน
เนี่ยเดี๋ยวกัน
ใช่ปะ
ชกเบิ่งชกเบิ่ง เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย เออไหลอยู่ไปเป็นน้องๆมันนี่
ว้าถูกต้อง
อ่ะกันอุ้มโอ้ยอุ้ยขึ้นมานี่ ลอยน้ำ
อันนี้ก็หัวผัดกกเสาเลยไหนนี่ก็
คักบ่ ลอยน้ำฮะ
ชี้ยังวะ ชี้ยังวะ
พระชิบอกไปฉันไม่ว่าเลยแบบ
ชี้ยังวะ
สีหยังสีฟ้า
ชี้บ้า
โดย
เทดดี้โก้
เออ
หัว
ตัวมักแล้วแบบสีเนาะ
เริ่มฟาดฟืดเริ่มวิว
สุดใจ
แม่อ้วนมันได้ลง
ล่มล่ม
แม่มแกงพี่อ้วน
ล่มทับกัน ยัง
จากขีดเดืองๆขี่ติดเอ้ย
ไอ้กู
ต้องมีอ้วนใส่กระโปรงมุงพึ่งอยู่ไรดิโก้นะ เออ
กอดกัน
พอแล้วล่ะพอแล้วบัดนี้ อ้วนก็เจ็บเอวแล้วเว้ยว่าอ้วนเจ็บเอวแล้วมาเก็บไว้เก็บนี่ไว้ดู เก็บไว้มาพุ่งเจ้านี่ไว้ปัน
เก็บไว้
ปันน้องอยู่ดีนี่เจ๊ยางลูก นี่คือน้องพิงกับมาเลยนี่
โอ้ บ่แม่นเฮาละฮุบเช็ด
ไอ้ตัวเฮ็ดเบิ่งดูอ่ะ นอนลงวิว เอาก้นลง เอาก้นลงผงลูก เอาเหยียด
เออ ลอย
ไปทะเลอีกเด้เนาะวิว
ถ้าอยากไปดิ
ฮะ
อยากไปเล่นทะเล
ถามพ่อเตียงดู
เล่นทะเลบ่ได้ดอก เห็นมันซัดไปบาดเดียว
มีแขนด้วย
มีแขนนะ
แขนมันเฮ็ดได้แขนนะ ใจเฮ็ดได้
บิวนี่กะปู
ได้ทั้งกะปู ได้ทั้งอันนี้
อ๋อ ได้กะปูพร้อมบ่นี่ เอาไปนึ่งปะ
บ่ มันอยากมันแตก
แต่แซ่บแท้นี่ บิว แต่แซ่บแท้ อึ้งอยู่นี่
ปูมีบ่ในนี่วิว มีหยังในปลา มีปลา มีปูบ่ในแก
เจ้าจ้ะ
เอ้ย เอ้ย
ไม่เห็นแข้วบาดนี้ ป้าลุงเอ้ย
ดีเบิดแน่ เห็นไหม โอ้
เอ้า เรียบร้อย เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยัง ฮะ บ่แม่นลูก ทางมันบ่แม่นทางมันได้นะ ตามโคกเสาหน่อยเนาะ โอ้ จักพันซื้อมาน่ะ
โอ้ย
บอก ให้ซื้อให้เจ้าน่ะ เอาทางงามขึ้นน่ะว่าลูก
นอนสบาย
มันสบาย ปีนทั้งนั้นขึ้นได้ ปีนทั้งกะปู เอ้ย ทั้งปลาหมึกมันขึ้น
ว้าว
ตัวเอาผ้าม่านยัดลงหั่นบัดนี้ เอาว่าผ้าม่านยัดลงได้ก็นอนกินเมี่ยมมันแหละ ที่นอนตัวแล้วนะ เอาผ้าม่านจ้ะ ยังบ่ลืมสนมันได้สน จงไว้สน <laughs> ซื้อมาเท่าไรลูกนะ บ่ ซื้อมาเท่าไร ซื้อเท่าไร กินมัน
ยังแกงขากะลายอันนี้ บ่
ประตูติดให้พุ่นน่ะ
ให้ติดให้
โตหันเด็กติดว่ะ
ยังกบบ่นี่ บ่แม่นเนาะ เลข 1 แม่นบ่ อีหยัง
วันที่ 2 นะมื้อนี้
ได้ที่ 2
เออ
เอาคือเลข 1 ค่ะ ได้ที่ 2
วันที่ 2 มื้อนี้
มื้อนี้วันที่ 2
บ่แม่น วันที่ 18
มื้อนี้วันที่ 8 มื้อนี้
18 เบิ่งนี่ ข้างนี้มันอีหยัง
นกเพนกวินวะ เพนกวินวะ
นก บ่แม่นนกเพนกวิน อยากคือไก่แจ้แท้
ว่า
ไก่แจ้
อยากคือไก่แจ้แท้
นี่ไก่แจ้
คือไก่แจ้
มันคืออยากไก่แจ้เลย
แจ้เอ้ย เว้าเป็นก็ได้ แม่ลงที่
มึงในขาต่อนะ ขาต่อลายนะ พังไปสิว่า บิว มื้อนี้ตัวแดง อ้าว
ยังทะลุนะ ในถุงดำนั่นน่ะ
อ่านหักยาข้างไม้ จะข้างไม้ไป บิว ส่องเข้าไปในมันยังนะ สีชมพูนะ ไปโจ้ดูค่ะ
เอาบิว ยัง
น่ะ จักยาดม จักไปสั่งเนาะ ต้องเอาปีกไก่ไปลูก ปีกไก่ไป
ถุงยางมันมีบ่
ฮะ ถุงยา เหมือนบ่นี่ ยาหยัง ข้างไม้บ่
ยาดีไข้ปียาง
อยู่ในเด้อ เห็นอยู่
คือมันยังเป็น
เนอะ เห็นอยู่ในน่ะ หม่องโต๊ะจะสากโทรศัพท์น่ะ ก็เห็นอยู่กองยาอยู่
นะ
อ้าว มันไม่เคยเห็นยาดีไข้ดีหยังนะฮะ ปกติเบิ่งอยู่ ไปหายาดีไข้พอเตียงได้ลูก อ้าว หลุดเดี๋ยวผมก็ได้ฮะ ไปดึงนี่แหละ <laughs> บิว ไปหายาดีไข้พอเตียงนะ เออ คือว่าแล้วนั่น คือว่าไม่
บ่แพงแล้วบ่พอ
แพงกูไปหายาแล้วจ้ะ แต่เราไข่เราบ่ได้ไปซื้อขนมมาได้ค่ะ
เอาขี้ข้าน ลูกก็เอาลูกแน่ เอาขี้ข้าน
นี่บิวกล้องยังอันนี้
แม่อยากมาเป็นที่
เด็กพอแล้วบ่เชื่อ เคยเห็นอยู่โต๊ะ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วนี่นะว่าแต่ว่ารอให้สีแห้งอยู่ เห็นบ่ <laughs> เคยบอกแล้วเจ้ายา <laughs> ก็เห็นอยู่ ก็เป็นคนเบิ่ง สบายดี ยังลุกตื่นบ่ ว่าสิซักเสื้อให้เพิ่นโลด ค่ำแล้วยันบ่แห้ง ซักมือ ก็เลยบ่ซักเสื้อน้องจิมมี่
ไปขายนม
พ่อ พ่อชอบเบิ่ง
เออ เออ
นี่คาคอพอเตียงมา
เอ๊ะ คือเขาบ่ได้
ให้พอเตียงเขาทั้งแอวทั้งนี่แหละ ทั้งขาที่เดียวบัดนี้ ชกเข้าไปเถอะ บ่แม่น ให้พอเตียงยืนเหยียบลง
ติดตา
เหยียบลงเลย ไปชวนพอเตียงไปดินชวนน้ำบัดนี้
ว้า
ไปเล่นสวนน้ำบ่
ว้า
หรือไปเล่นทะเล
ยามนี้ก็มีคนเด่นอยู่บ่เนาะ
บ่มีเหรอ
ฝนตกติ
อุ้มเฮาอ่ะนี่ อุ้มเฮา
อืม
บ่
อุ้มเล่นน่ะ
ให้เฮ็ดคือเฮ็ดกินดีได้
ใช่
ไปโตด้วย
เอาเอา เอา
โอเคเดี๋ยว
เพศนะมันตรงเอง มันหลุดลง
ลงวิว โอ้ยอึดแต่เห็ด
โอ้ย มา ไอ้ วันนี้
ชกเข่าด้วยฮะชกเข่าด้วยฮะ
มีอ้วนค่าก้นหรือว่า เออนอนเต้นได้ลูกหลานนอนติดจะได้
อยากเฮ็ดแต่พอเฮ็ด
นะพี่วิวเอามากุ้งแล้วมาสัดยันยัดของหัวน่ะ
บ่อยากให้
เฮ็ดหยัง ฮะ แพงกันคนจ้ะ
แต่ยอมหมด
ทางนี้ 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 ทางนี้
จุบน้ำเสียน้
ใช่ค่ะ ยังอยู่ บอลล้าน
ำให้เราผักร้านน่ะ
เห็นยัง ลุกลุกเปิดอ่ะ
เฮ็ดดิโก้
เฮ้ย
อุ้มหลาน
อุ้มหลาน
อุ้มลูกคิดว่า
อุ้มลูกนะ
นั่นจ้าจ้า
โอ้ย
จ้าจ้า แอมยากนี่แหละ
เฮ้ยได้เครื่องเด็ดมาใหม่เลยคักละบาทนี่ บึกบึก ว้าวบึกนี่เครื่องเด็ดน้องบิวแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เก็บกับโบจักแล้ว เอ้า หัวแตกคักๆบาดนี้
เรียนโหด
เห็นไหม
อย่าจะได้พากันล้มหัวแตกได้ไปหาหมอเลย พี่น้องนี่ต้องตื่นในนี่นะ เจนี่ตื่นเลยพอดี ตื่นแล้วแม่นบ่ จะใช้เบิ่งลูกสาวก่อน เจนี่ครบ บืนกัน1 เดือนแล้วป้าดูไงเนาะ มันบิดคิงต้นเดะต้นลำเว้ย ให้กล่องคือมัวไทยบ้าน อ้าวเฮ้ย อยากแล้วป่านนี้
เฮ็ดด้วย เฮ็ด
เดี๋ยว เบิ่งน้องก่อนกินไหมบู
อยากได้
เนี่ยน้อง
น้องตื่นเหรอวิว
น้อง มันรุดลงเลย พวกกุญแจให้วิวดิ
ก็ไม่ใบเป็นชื่อให้ไม่ใบ
โตยังนี่
ตัววิว
เจ็ดเจ็ดโอ๊ยโอ๊ย
โตยังวิว
อันนี้แย่อันนี้
กล้องเดี๋ยวนี้เออโทรศัพท์มันจะเป็นยังไงนี่กล้องมันบ่
มัน เจนนี่
กล้องแตกแล้วเวลาถ่ายคลิปแล้วมันเป็นเงาเงา
แตกชักลูก
อยากได้กินแต่เฮิงเลยแต่เช้า
โอ๊ยเราตื่นเนี่ย
หืม
ตื่นละ
ตื่นอะไรตื่นอะไรบ่ให้เกี่ยวนะบ่ให้เกี่ยวนะบิวบิว บิวเอ้ย
อยากให้อุ้มแหละ
ให้น้องเบิ่งหมอป้า
น้องบ่เห็น มันแพ้สายตา
จะชอบให้ครับ
ชดให้ไผ อุ้มน้องอยู่ แม่ได้อุ้มบีเถ่า
พอเตียงลืมโทรศัพท์บ่บิวนะ พอเตียงท่านได้ไปแล้ว
ไปยังไม่ได้ไป
ถุงตีนที่อะไรถุงตีนเป็นถุงมือถุงมือเป็นถุงตีนใช่
แป้งแซมแก้มเจ้าแป้งแซม
ไว้ซักเสื้อป้าพิมพ์ผากมาเลยหามันแห้งใส่เพิ่นนะ เปิ่นคือมันผากมันฝนบัดแดดบัดประแดดอยู่ ปีนทั้งนั้นขึ้นได้ลูกมันเป็นทางข้างเออ ดึงในหมวกที่ถึกนั่นปกคิวเลย เปิดแล้วผักร้านขึ้นมาบาทนี้
ลาดเงินลาดคำลาดดำลาดแดง